คุณผู้ชมครับวันสุดท้ายการเยือนราชอาณาจักรบาห์เรนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้ไปเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทสมเด็จพระราชาธิบดีฮามัดบินอิซาอัลคาลิฟะแห่งราชอาณาจักรบาห์เรนโดยทรงชื่นชมคนไทยแล้วก็มีพระราชปฏิสันถารเกี่ยวกับความร่วมมือกับไทยและภูมิภาคอาเซียนด้วยนะครับโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทสมเด็จพระราชาธิบดีฮามัดบินอิซาอัลคอลิฟะแห่งราชอาณาจักรบาห์เรนที่พระราชวังอัลชาเคลียเนื่องในโอกาสเยือนราชอาณาจักรบาห์เรนอย่างเป็นทางการและครบรอบ 40 ปีความสัมพันธ์ทางการทูต โดยทรงรับสั่งว่าคนไทยมีอัธยาศัยดีมีความเอื้ออาทรและเป็นมิตรจึงทรงอยากกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น
ท่านได้ชื่นชมประเทศไทยนะฮะที่เป็นมิตรประเทศที่สำคัญในอาเซียน เหมือนกับที่เราชื่นชมบาห์เรนเป็น มิตรประเทศที่สำคัญในกลุ่มมิดเดิลอีสต์นะ ในทำนองเดียวกันนะครับ และท่านก็ทรงรับสั่งถึงหลายๆเรื่อง ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของท่านเองนะครับ ท่านก็มีความคาดหวังว่าอาเซียนกับ กลุ่ม มิดเดิลอีสต์เนี่ยจะมีความสัมพันธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นต่อไปในอนาคต แล้วก็กล่าวถึงความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างราชวงศ์ ท่านก็เคยเสด็จไปประเทศไทย นะครับ ตั้งแต่ครั้งเป็นมกุฎราชกุมารก็ไปนะครับ
ในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรียังได้ชื่นชมวิสัยทัศน์เศรษฐกิจ 2030 ซึ่งสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งราชอาณาจักรบาห์เรนทรงก่อตั้งขึ้น โดยมองว่ามีความคล้ายคลึงกับนโยบาย Thailand 4.0 ที่มีเป้าหมายสร้างประเทศและประชาชนให้เข้มแข็งโดยไม่ทอดทิ้งใครไว้เบื้องหลัง อีกทั้งยังทรงมีวิสัยทัศน์กว้างไกล ทรงคาดหวังให้คนในโลกอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ลดความขัดแย้งไม่มีสงครามและพัฒนาทุกประเทศทั่วโลกให้มีความสุขร่วมกัน นายกรัฐมนตรียังได้เปรียบการเยือนราชอาณาจักรบาห์เรนครั้งนี้เป็นเหมือนการหารือพหุภาคีระหว่างตัวแทนกลุ่มประเทศความร่วมมืออ่าวอาหรับหรือ GCC กับตัวแทนประเทศสมาชิกอาเซียนอีกด้วย โดยหลังจากนี้จะมีการทบทวนความร่วมมือเพื่อก้าวต่อไปข้างหน้าเร่งรัดการลงทุนเพื่อเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่างกัน รวมทั้งจัดตั้งคณะกรรมการประสานงานอาเซียนประจำราชอาณาจักรบาห์เรนเพื่อทำหน้าที่ประสานงานกับกลุ่มประเทศอ่าวอาหรับด้วย
แล้วประเด็นที่เราต้องเร่งรัดในการ ริเริ่มก็คือในเรื่องของการลงทุนเพื่อเพิ่มมูลค่าในการค้าขายระหว่างการให้สูงขึ้นทั้งสองด้าน อันนี้ผมก็ใช้นโยบายไทยแลนด์บวกหนึ่งกับบาห์เรนบวกหนึ่ง ก็ให้แนวทางไปนะครับ ในส่วนที่สองก็คงเป็นเรื่องของ การท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ก็นักท่องเที่ยวทั้งสองประเทศก็แลกเปลี่ยนกัน นะไปมาหาสู่กันก็ของเราค่อนข้างจะมากกว่าสักหน่อยหนึ่งนะ ผมก็ได้ให้แนวทางว่าเอ๊ะทำยังไงเราจะเพิ่ม มูลค่าในการท่องเที่ยวระหว่างกันให้มากยิ่งขึ้น ก็เช่นเดียวกันก็คงจะต้องเป็นลักษณะการท่องเที่ยวในแบบแพ็กเกจใช่ไหมและเป็นการท่องเที่ยวทั้งปีอันนี้ผมก็จะให้กระทรวงการท่องเที่ยวได้หารือ นะไปต่อไปนะครับ
ทั้งนี้สองประเทศเห็นพ้องที่จะเดินหน้าส่งเสริมความร่วมมือในทุกมิติ โดยที่ผ่านมามีการลงนามความร่วมมือกันแล้ว 23 ฉบับ อยู่ระหว่างการทบทวน 5 ฉบับ และที่เพิ่งลงนามเพิ่มเติมอีก 3 ฉบับ โดยเฉพาะด้านสาธารณสุข ที่ราชอาณาจักรบาห์เรนเตรียมจัดตั้งเมืองศูนย์กลางทางการแพทย์ หรือ Medical City ซึ่งต้องการแพทย์สาขาต่างๆของไทย เพื่อรักษาผู้ป่วยและให้ความรู้ทางวิชาการ อีกทั้งที่ผ่านมามีชาวบาห์เรนเดินทางมารักษาตัวที่ไทยเป็นจำนวนมาก ก่อนเดินทางกลับ นายกรัฐมนตรีได้เข้าเยี่ยมชมมัสยิดอัลฟาเตะซึ่งถือเป็นมัสยิดกลางของราชอาณาจักรบาห์เรน เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวมุสลิมเข้ามาประกอบพิธีทางศาสนา ทั้งนี้นายกรัฐมนตรียืนยันจะสนับสนุนการประกอบศาสนกิจของชาวไทยมุสลิม เช่นการประกอบพิธีฮัจญ์และพิธีละศีลอดในเดือนรอมฎอนที่ทำเนียบรัฐบาล โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน